รายการต่อไปนี้คือรายการทั่วไป ใครอยากดูก็ดู
อายุตั้ง24แต่วันนี้ผมยังสนุก คนนู้นเขา54ป้าคนนี้ยังมีความสุขหัวเราะจนจุกลิ้นปี่ระวังครับพี่ระวังฟันหลุดสวัสดีครับพี่น้องผมอยากจะร้องมันไม่จะหยุดได้เวลาออกเดินทางไกลสนุกเฮฮาเบิกบานดวงใจเมื่อซื้อตัวเรื่องราวใดๆที่ทุกข์ร้อนก็ลืมมันไป
ยังไม่กลับ ยังไม่เสร็จ ยังอยากเล่นให้ครบทุก อย่าง ทุกรางไม่อยากกลับเลยวันนี้
รถไฟเหาะพุ่งไปหัวใจฉันตกราง
สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับสิพัฒน์รัตนปัญญาหรือว่าโอเอนั่นเองกับรายการสาระบุรีนะครับทางช่อง2ของบริษัทสระบุรีเคเบิลทีวีแม่เสียงแว่วๆมาตะกี้นะครับไม่ใช่เสียงอะไรที่ไหนนั่นคือเสียงรถไฟครับซึ่งวันนี้เราจะพามารู้เรื่องของรถไฟฟรีครับมีสาระอย่างแน่นอนแล้วก็การท่องเที่ยวในวันนี้ เราจะพามาพบกับบรรยากาศดีๆนะครับกับรายการสาระบุรีนะครับเดี๋ยวไปพบกันในช่วงต่อไปครับ
แต่เนรมิตปิดครั้งนี้คงย้ายไปรังสิตของสี่
และสำหรับวันนี้นะครับ รายการสาระบุรีของทางบริษัทสระบุรีเคเบิลทีวีของเรานี่แล้วก็จะพาไปเที่ยวรถไฟฟรีครับ ที่สถานีชานชาลาแก่งคอยนั่นเอง แก่งคอย น้องนั้นล้อน้องอยู่ที่แก่งอ้าวถ้าพูดถึงแก่งคอยแล้วก็ต้องนี่เลยของกินข้าวหน้าเป็ดอันเลื่องชื่อเรามานอกเรื่องกันก่อน เพราะว่ากองทัพนั้นต้องเดินด้วยท้องกับข้าวหน้าเป็ดร้านนี้ หน้าสถานีรถไฟแก่งคอย โอ้โหแซบอย่าบอกใคร ขายมานานกว่า 33 ปี ไปคุยกับพี่เขาเลยว่าเป็นมายังไง
และสำหรับผู้ที่มารอ รถไฟนะครับที่ชันชลาชุมทางแก่งคอยนี้ก็ จะพบกับข้าวหน้าเป็ด ที่ขึ้นชื่อมากเลยใช่ไหมครับคุณพี่ ขายมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
25
ตั้งแต่ปี25นี่ผมเพิ่งเกิดเลยนะปี25ก็33ปีแล้ว
33 ปีแล้ว
ใช่ไหมครับตรงนี้ตั้งมาอยู่หน้า ชุมทางแก่งคอยลูกค้ามาเยอะไหม
เยอะ
ก็เป็นทั้งผู้ที่มาเที่ยวด้วยแล้วก็
จ้า
ขาประจำด้วยที่เด็ดของที่ร้านนี้จะต้องเป็นอะไรครับคุณพี่
ก็มีข้าวเป็ดเนี่ยละกับหมูแดงหมูกรอบเนี่ย
อ๋อถ้า
เอาเลย
แวะมาใช้บริการรถไฟก็แวะมากินกันก่อนเนาะ
ครับ
ตรงนี้อร่อยมากเลยขอบคุณมากครับพี่
จ้า
เก็บใจเอาไว้รอดีๆ อีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวย ถ้าหาก
อร่อยไหมครับ
อร่อย
มากินประจำไหม
ไม่ประจำครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับโอ้นึกว่ามาต้องบ่อยแล้วเพราะว่าที่นี่เปิดมา33 ปีแล้วนะครับ
เพิ่งมาอยู่ที่นี่
คือว่าเชิญชวนชาวลาลีหน่อยละกันตรงนี้อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
แวะมาทานเนาะ
ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป
แล้วตอนนี้ก็อิ่มกันแล้วนะครับกองทัพนั้นต้องเดินด้วยท้องแล้วเราก็พร้อมที่จะเดินทางกันแล้วด้วยซึ่ง รถไฟนั้นก็จะมาอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งเล่นแล้วก็ไปหาดูบรรยากาศดีๆกันดีกว่านะครับและวันนี้บรรยากาศ ที่ร้านข้าวหน้าเป็ดก็อย่าลืมมาชิมกันหน่อยแล้วกันใครที่มาใช้บริการชุมทางแก่งคอยนี้ก็ อร่อยมากครับ วันนี้ สุดยอด
ว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์
Well, I was driving down the road one Sunday afternoon. She was walking down the side looking kinda blue. I said, won't you come along, take a ride, booty, baby? She said,
แต่ก่อนจะไปเที่ยวนั้นเราก็ต้องมาทำขั้นตอนให้ถูกต้องกันก่อนกับการแลกตั๋ว รถไฟในวันนี้จะมีขั้นตอนยังไงไปดูพนักงานเขาให้คำปรึกษากันเลยครับ
สวัสดีครับ อยากจะไปรถไฟฟรีกับทาง รถไฟไทยครับว่าจะต้องใช้บริการยังไงหรือว่าจะติดต่อยังไงบ้างครับ
บริการก็คือนำบัตรประชาชนมาแลกกับตั๋วค่ะ
ตอนนี้สามารถทำได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ขอดำเนินการแล้วละกันผมมีบัตรประชาชนอยู่นะ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อบ้างครับ
นำบัตรประชาชนมาแลกกับตั๋วนะคะเฉพาะคนไทยนะคะ
คนไทยครับ
ค่ะถ้าไม่มีบัตรก็แลกไม่ได้ค่ะ
ครับผมแล้วยังไงต่อครับคราวนี้ช่วยดำเนินการให้เลยครับจะไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเราก็
ใช่
ดำเนินการในช่วงเบื้องต้นนะครับคือการยื่นบัตรประชาชนนะครับเพื่อใช้สิทธิ์ไม่มีค่าบริการสัก1 บาทนะครับเราก็จะได้มาเกี่ยวกับนี่ครับตั๋วรถไฟอย่างเป็นทางการเราสามารถขึ้นรถไฟฟรีได้แล้วนะครับเพียงแค่นี้เองขั้นตอนง่ายๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ เราจะออกเดินทางกี่โมงครับ
11:45ค่ะ
เราก็รอตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับมีคำแนะนำอะไรบนทางรถไฟที่เราจะต้องปฏิบัติตัวบ้างครับ
ก็คือเวลา เจ้าหน้าที่ขบวนรถนะคะมาขอตรวจตั๋วเราก็ยื่นพร้อมยื่นบัตรประชาชนเลยค่ะ
แค่นั้น
ใช่ค่ะ
และถ้าผู้ที่ไม่มีตั๋วอยู่ข้างบน
ไม่มีบัตรก็คือไม่มีบัตรประชาชนคือต้องเสียค่าธรรมเนียม
เท่าไหร่ครับ
ค่าโดยสารก็8 บาทค่ะ
โอเคครับยังไงเดี๋ยวผมขอเดินทางไปกับรถไฟฟรีหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับเราก็ได้ขึ้นรถไฟฟรีกันแล้วนะครับในรอบ 5:45 นะครับซึ่งใช้บัตรประชาชนเพียงหนึ่งใบเท่านั้นเราก็ไม่ต้องเสียค่าบริการอะไรเลยนะครับซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับกับรถไฟฟรีวันนี้สนุกอย่างแน่นอนนะครับ ผู้คนเยอะแยะแต่ไม่ได้ไปกับเราหรอก
This old farm of mine.
สำหรับรถไฟที่เราจะขึ้นนะครับเป็นขบวนท้องถิ่นที่จะแวะป้ายสถานีชันชลาเพียง4สถานีก่อนที่จะถึงชานชาลาสุดท้ายหรือสถานีปลายทางที่เราตั้งหวังเอาไว้ในวันนี้กับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันต่อแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปพูดคุยคุณร้านแฮแม็กที่ร่วมเดินทางมากับทริปนี้กับรถไฟฟรีที่จะไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กับรายการสระบุรีขอขอบคุณคุณเบสคุณฝนร้านแฮแม็กสปอนเซอร์ใจดีที่มาร่วมทริปในวันนี้ด้วยนะจ๊ะ
อันนี้เราก็มาอยู่กับสปอนเซอร์ที่เดินทางมากับเรานะครับกับร้านแฮแม็กซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้วันว่างด้วยเนาะ
ครับ
วันนี้มาร่วมทริปกับทางรายการสาระบุรีขอบคุณมากเลย
ครับ
หวังว่าจะไปเก็บภาพด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอให้สนุกนะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
Well, someday when my goal is met, my car will be the finest yet. I know that I will never forget this old farm of mine. This old farm. This old farm. This old farm. This old
Driving down the street with my doobie hoobie.
สำหรับการตีตั๋วในครั้งนี้นะครับ เที่ยวรถไฟที่เราจะเดินทางกันนั้นก็อยู่ในรอบ 11:45 น.นะครับซึ่งก็มีรอบเดียวต่อ1วันเท่านั้นในการเดินทางไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และขากลับอีกหนึ่งรอบในรอบ 14:30 น.นั่นเองครับซึ่งใครจะไปเที่ยวก็ลองดูเข้าไปที่แอปพลิเคชันการรถไฟแห่งประเทศไทยกันได้กับเที่ยวรถไฟทั่วไทยอย่าลืมโหลดกันได้ทั้ง iOS และ Android แต่ตอนนี้เราไปคุยกับนายสถานีรถไฟกันก่อนดีกว่า
สำหรับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้าหน้าที่ของชุมทางแก่งคอยกันแล้วนะครับกับสถานีรถไฟที่นี่ซึ่งเราก็จะเดินทางไปที่เขื่อนป่าสักจังหวัดสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับว่าเราเป็นใครยังไงครับ
ครับสวัสดี ครับผมประสบคำโบดเป็นผู้ช่วยนายสถานีรถไฟแก่งคอยครับ
หนูนฤดีเบื้องทุกข์ค่ะ เป็นลูกจ้างเฉพาะงานทำหน้าที่เสมียน ที่แก่งคอยค่ะ
ตะกี้เรามาแลกบัตรฟรีกันแล้วก็จะมีบริการฟรีวันละหนึ่งรอบใช่ไหมครับ
ใช่
ครับก็มีเที่ยวนี้ฮะเที่ยวรถไอ้ 11:45
ค่ะ
ของทุกวันจะเป็นรถไฟฟรี
11 ของทุกวันก็เป็นรถไฟฟรี
ที่สถานีแก่งคอยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ที่สถานีแก่งคอย
แต่ว่าวิ่งมาจากไหนครับ
วันนี้ต้นทางที่นี่
ต้นทางที่นี่เพื่อวิ่งไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับอันนี้ไปบัวใหญ่ฮะแต่ผ่าน
อ๋อไปบัวใหญ่แล้วก็ขากลับนี่ผมจะกลับมาได้ในเวลากี่โมงครับ
ครับ กลับมันจะมีขบวน434จากบัวใหญ่มาแก่งคอยอีก
ก็ต้องไปใช้บริการในการแลกบัตรเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับครับที่นั่นมันเป็นที่หยุดรถ
อ๋อ
ก็ขึ้นไปบนรถแล้วเขาจะมีตั๋วให้
เป็นปลายทาง
ครับมันเป็นไอ้ที่เขื่อนป่าสักมันเป็นที่หยุดรถเป็นสถานีย่อยไม่มีพนักงานก็คือขึ้นไปรับตั๋วบนรถได้เลย
อ๋อ ครับผมแล้วก็การเดินทางที่นี่เราจะเดินทางไปที่เขื่อนป่าสักเราใช้เวลาสักกี่นาทีครับ
ครับ ประมาณสัก45 นาทีประมาณ 45 นาที
ใช่ค่ะ 45
45 นาทีเท่านั้นก็จะไม่แวะที่ไหนเลย
ครับ มันก็มี
จะมีป้ายหยุดรถอยู่ไหม
บ้านช่องใต้
มาช่องใต้ที่แก่งอ๋อ
ซ้อน
ซ้อน
แก่งเสือเต้น
แก่งเสือเต้น
แล้วก็เขื่อนป่าสัก
เขื่อนป่าสักก็จะแวะก่อน3สถานี
ครับ ครับครับ
สถานีละประมาณ1 นาทีเท่านั้น
ครับ
อ๋อก็จะเดินทางไปด้วยเวลาเพียงไม่ถึง1 ชั่วโมงเท่านั้นเลยและการบริการที่นี่เป็นไงบ้างผู้คนมาใช้บริการเยอะกันไหม
ครับครับ ส่วนมากก็ไปช่วงนี้ก็เยอะนะฮะเพราะว่า ส่วนมากจะมาจากบัวใหญ่พวกนักเรียน
อืม ครับ
นักเรียนเที่ยวเข้ามาเที่ยว
อ๋อ
นักเรียนเป็นนักเรียนเด็กๆอ่ะพวกมัดปอเนี่ยปอจะมากันเยอะ
ครับ อืม
ส่วนมากก็ที่นี่ไปก็มี
ครับ
ก็ไม่เยอะแต่ว่าแต่ทางมาจากบัวใหญ่จะเยอะพวกนักเรียนเขาจะมาเที่ยว มาถึงปุ๊บเขาก็จะกลับรถคันนี้มารถเช้า
ครับ
เสร็จก็กลับขบวนนี้มันจะมีรถคอยรอรับอยู่
ครับ
คอยบัวใหญ่เที่ยวนึงแล้วก็บัวใหญ่แก่งคอยเที่ยวนึงมันจะมีสลับกัน
ครับ ก็ถือว่าใครที่อยากจะมาเดินทางรถไฟฟรีก็ที่นี่ก็ให้บริการสำหรับผู้ที่อยากจะท่องเที่ยวในวันเสาร์อาทิตย์เราก็มีเหมือนกัน
ครับครับ ก็มีเหมือนกัน
ก็มาติดต่อกันได้เลยเนาะ
มีทุกวัน
ได้ค่ะ
มีทุกวัน
กับนี่เลยเรามาแลกบัตรกับนี่เจ้าหน้าที่สวยๆอย่างนี้ครับผมก็ใช้บริการมาแล้วกับการแลกบัตรรถไฟฟรีซึ่งวันนี้ก็จะมากันแล้วล่ะรถไฟ
ค่ะ
ครับครับ
ขบวนที่เรากำลังรออยู่
ใช่
ขบวนนี้
11:55
มีชื่อขบวนไหม
ขบวนรถท้องแก่งคอยบัวใหญ่
รถแก่งคอยท้องถิ่นแก่งคอยบัวใหญ่
แก่งคอยบัวใหญ่เป็นรถขบวนท้องถิ่นด้วย
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนรถไฟกันดีกว่านะครับว่าบรรยากาศนั้นจะเป็นยังไงแล้วก็สถานีที่เราไปแวะนั้นจะมีสถานีอะไรที่น่าสนใจกับบรรยากาศ
ครับครับ
ที่เราจะพาไปเก็บกันเดี๋ยววันนี้ขอบคุณกับเจ้าหน้าที่ที่มาให้ความรู้หน่อย
ครับเดี๋ยวราง ที่3ไปได้เลย
มาแล้วเหรอ
ครับคราวนี้จอดรออยู่นะครับ
โอเคครับรถไฟมาแล้ว
ครับผม ครับครับผมครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
สำหรับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้าหน้าที่นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรครับพี่
สัญญาณ
ผู้ให้สัญญาณรถไฟในการหยุดหรือว่าออก
ได้
อันนี้ก็เหมือนไฟแดงใช่ไหม
ไปมันไปปุ๊บ เวลาเราออกไปถึงทางนี้ปั๊บเนี่ย คนขับเขาก็จะจอดรถ
ครับ
เราดูผู้โดยสารขึ้นลงหมดยังเรียบร้อยยังถ้าเรียบร้อยเราให้สัญญาณเขียวไป นายนี้ก็จะให้เขียวรถออกไปได้ เราไม่ได้ให้รถออกไปนะเขียวแต่ไม่ได้ให้ออกไป เราให้สัญญาณให้นายนี่เขารู้ว่า
พร้อมนะ
รถพร้อมแล้วผู้โดยสารพร้อมแล้ว
ไม่ใช่ว่าไปเลย
เดินไปเลยต้องมาให้นี่เขารถออก
เตรียมตัว
เก็บใจเอาไว้รอดีๆ อีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวยถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนขาดมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับของ POA ก็ทำเอา POA ตื่นตาตื่นใจ ซึ่งก็ไม่ได้นั่งรถไฟมานานนมเหลือเกิน นานนมเหลือหลายนานหลายปี ซึ่งก็ได้สัมผัส feel บรรยากาศธรรมชาติท้องถิ่นยังเห็นได้ชัด ซึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานั้นก็เส้นทางสายนี้สองข้างทางนี้จะเหลืองอาราม สวยงามเหลือเกิน เส้นนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในฤดูหนาวของจังหวัดสระบุรีปลายปีนี้ใครที่สนใจอยากมาเที่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทย ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามโปรแกรมกันได้ที่เว็บไซต์การรถไฟแห่งประเทศไทยนะจ๊ะ
จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที
วันนี้พาเอ็มมอนมาขึ้นรถไฟครับน้องเอ็มมอนคิดยังไงกับรถไฟไทยบ้างฮะ
ครับ ก็ฟรี ไปไหนก็ไปได้ฮะ ชิวๆใช้ชีวิตแบบ slow life ได้เลยฮะ
วันนี้เราได้มีโอกาสขึ้นรถไฟฟรีเป็นครั้งแรกของชีวิตด้วยนะ
หลายครั้งแล้วครับ <laughs> หลายครั้งแล้วครับ
หลายครั้งแล้ว ปกติเดินทางไปไหนบ่อยๆครับ
ไปหัวหินนะตอนไปเทศกาลดนตรี
มาใช้บริการรถไฟไทยด้วยแหละ
ใช่ใช่ครับ
ดีมากเลย
Well, I'm getting tired working hard every day.
ไปไหนกันไปไหนกันครับนี่ ไปไหนกันครับ ไปหินซ้อน ใช้บริการทุกวันเลยปะครับนี่ บริการรถไฟฟรีทุกวันเลยปะ โอ้เยี่ยมเลยนะฮะนี่กำลังตรวจหวยกันอยู่แล้วครับเนี่ย ถูกหวยไหมถูกหวยไหม
กินก่อนเนี่ย
ถูกกินวันนี้อย่าไปยอมแพ้
ถือได้
ครับผมงวดหน้าต่อครับอย่าไปยอมแพ้ครับตอนนี้เราต้องสู้ๆกันต่อไป
Well, I can see me now in my long Cadillac. Hinges in the middle, spare wheel on the back. Man, don't you know I'd be hard to stop when I find that big uranium rock. Money, money, honey, the kind you fold. Money, money, honey, rock and roll. Break it in, fill it up like hay, have a rocking good time and throw it all away.
ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับนี่เลยผู้ขับขี่สวัสดีครับพี่
ครับ
โอ้มีประสบการณ์ขับขี่มากี่ปีครับกับรถไฟไทยนี่
ก็10 กว่าปีนะครับ10 กว่าปี
ขับยากไหมขับยาก
ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดไงมันต้อง
ประสบการณ์นะเนาะ
ทางประสบการณ์มานานๆอ่ะ
แล้วปัญหาในการขับขี่พี่มีอะไรบ้าง
ก็รถเครื่องดับเนี้ยแหละแบบเนี้ยเครื่องดับ
ตอนที่ออกมาเมื่อกี้นะ
ครับแบบคล้ายๆออกตัวไม่ได้เงี้ยรอบไม่เปลี่ยนไฟไม่อะไรเนี่ย ก็มีหลายหลายอย่าง เยอะแยะ
และในเส้นทางวันนี้เราจะผ่านที่ไหนสวยๆบ้างครับพี่
นู่นนะเขื่อนป่าสักครับ
โอ้ปลายทางแล้วดิ
ครับไม่ใช่ไอ้เนี่ยเดี๋ยวก็ ช่องใต้หินซ้อนแก่งกระเต้นแล้วก็เขื่อนป่าสักรังสิตครับ
รถไฟไทยฟรีด้วยนะวันนี้เรามา พามาเที่ยวกันกับนี่เลยรถไฟไทยครับ
ครับ
สุดยอดมากเลยบรรยากาศยอดเยี่ยม
ครับครับ กะยากแล้วนะ เนี่ยแสบร้อน แต่ก็นอน
I really motivated burning up the road. Four carburetors and a hydromatic drive. I'm a turn down main at 105. Oh, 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 me. Take a look at that pink Cadillac. Oh, golly gee. With the four yellow wheels and the red on the back. I'm telling you, Jack, I love that pink Cadillac, Cadillac, Cadillac. Oh, well, yesterday morning I walked by the lot, I saw the pink Cadillac, and man, it sure looked hot.
เนี่ยอยู่หน้ารถไฟเลยครับบรรยากาศนี่ ส่วนผู้ขับขี่ครับซึ่งตอนนี้เราก็มากันที่สถานีแรกกันแล้วครับ บ้านช่องใต้ครับโอ้โหมาถึงสถานีแรกกันแล้ว การดึงสัญญาณไฟครับ จอดกันสักแป๊บหนึ่งครับเพื่อส่งผู้โดยสารกันสักหน่อยแล้วกันนะ
Well, I signed my name on the dotted line and I shouted to the world.
อ้าวไม่มีบอร์ดโดนไล่ลงนะ
Look at that pink Cadillac. Oh, golly gee. With the four yellow wheels and the red on the back, I'm telling you, Jack, I love that pink Cadillac, Cadillac, Cadillac. Well, I hit the curve at the edge of town, I'm doing about 90 with my flaps all down. A pretty little chick grabbed me round the neck. I said, step on it, honey, you can make it by heck. Oh, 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 me. Take a look at that pink Cadillac. Oh, golly gee. With the four yellow wheels and the red on the back, I'm telling you, Jack.
เหมือนป้ายรถเมล์เลยนะครับบรรยากาศอย่างนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่า ป้ายรถไฟ
Sorry, son, ain't a solitary thing that can be done. It made me mad, I sort of got my goat, 'cause I still gotta make those $100 notes. Oh, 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 me. Take a look at that pink Cadillac.
น่าจะครั้งที่สี่ครับ
ครั้งที่สี่ปกติเดินทางไปไหนครับ
ไปหัวหิน
ไปหัวหินก็ใช้บริการรถไฟ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันสะดวก
มันไปกันได้เยอะดีไม่ต้องเอารถไปเยอะไงเราไปแล้วมาไปกันแบบวัยรุ่นมันก็นะ
อุปกรณ์ก็ขนขึ้นมาได้เลย
ขนขึ้นมาเลย
นี่คือความสะดวกสบายในการใช้บริการของรถไฟใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะใช้อีกโอกาสหน้าอีกไหมดูแล้ว
เดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมาเที่ยวเล่นเลย
ก็นั่งรถไปลงใต้ขึ้นเหนืออะไรก็ว่าไปเพราะว่าดูบริการของเขามีบริการฟรีวันละหนึ่งรอบด้วย
ครับ
ยังไงชาวสระบุรีนะครับที่สนใจอยากจะมานั่งรถไฟฟรีก็อย่าลืมมาสอบถามว่าดูในตารางกันก็ได้มีแอปพลิเคชันนี่ผมโหลดแอปพลิเคชันมานะ
นี่ดูในแอปเราจะได้
ผมโหลดแอปพลิเคชันอยู่ด้วยยังไงก็เข้าไปโหลดกันได้ด้วยนะ
เช็คตารางกัน
ครับ iOS แล้วก็ Android ก็มีด้วยใครที่อยากจะดูเกี่ยวกับเที่ยวการเดิน เที่ยวของรถไฟว่าจะไปที่ไหนอยากจะเดินทางที่ไหนก็เช็คกันได้เลย
ครับ
สะดวกสบายมากเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องแบบยุ่งยากแล้วมีอินเทอร์เน็ตมีโทรศัพท์ก็ไปได้ทั่วโลกเลยตอนนี้ยังอยู่ในหน้าฝนอยู่ยังไม่สามารถที่จะปลูกเม็ดทานตะวันได้แต่ว่าในเดือน 12เนี่ยหรือว่าธันวาเนี่ยใครที่มานั่งรถไฟฟรีที่จะเห็นทาง เต็มไปด้วยความเหลืองอลามเลยนะเพราะว่าเขาจะปลูกเป็นแหล่งท่องเที่ยวกันด้วย
ครับ
ครับยังไงก็ชาวสระบุรีได้ใช้บริการอยู่แน่นอนในช่วงปลายปีนี้
ฟรีด้วย
เขาจะมีทริปในการพามาเที่ยวด้วย
ใช่
ก็ติดตามกันได้อย่างที่ผมบอกว่าในเว็บไซต์นี่แหละ
และวันนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้ว ต้องขอขอบคุณกันไว้ด้วยนะครับ กับการรถไฟแห่งประเทศไทยที่อำนวยความสะดวกให้เราได้ขึ้นรถไฟฟรีในวันนี้ ขอขอบคุณจริงๆ ขอขอบคุณจากใจ สนุกเหลือหลายแม่ โอกาสหน้าคงได้ไปกันอีกนะจ๊ะ เคสดีเคสของพี่แว่นมนทนเขาก็ยังสนับสนุนกับรายการสาระบุรีกับเลนขยาย แบตสำรอง ขาตั้งกล้อง ขาตั้ง iPad เขามีให้เลือกสรรมาใหม่อยู่ทุกอาทิตย์ อย่าลืมคลิกเข้าไปที่ Facebook เคสดีทอยกันได้ของพี่แว่นเขาเองแหละ และต้องขอขอบคุณกับโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กที่นำบัตรภาพยนตร์มามอบให้ในทุกสัปดาห์ ซึ่งในสัปดาห์นี้เรามีคำถามอยู่ว่า ในวันนี้ POA จะเดินทางไปไหนกันหนา ตอบมาได้เลยที่ 036315140 รับไปเลยบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็ก5รางวัลนะจ๊ะ รางวัลละ2ที่นั่งแม่ช่วงนี้หนังก็น่าสนใจหลาย ๆ เรื่องเลย อย่าลืมโทรกันเข้ามา ย้ำอีกที 036315140 POA เขาจะไปไหนกันนะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วจริง ๆ แต่ในสัปดาห์หน้ายังมีภาคต่อกันนะครับ กับการไปเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ POA เขาจะพาไปกันที่เขื่อน ซึ่งในตอนนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดอกกระเจียว การศึกษาปลาน้ำจืด และเยี่ยมชมเขื่อนอย่างสวยงาม ยังไงแล้ว วันนี้สาระบุรีได้ประโยชน์กันอย่างแน่นอน กับการมาเที่ยวรถไฟฟรีในวันนี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับภาค 2 ภาคต่อใน EP ขึ้นรถไฟฟรีไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วันนี้ สวัสดีครับ
แล้วก็ที่ที่เราไปนี่ก็รถไฟผ่านด้วย
ผ่านครับ
ใช้รถไฟฟรีปะ
ฟรีครับตอนนี้ฟรีมาหลายปีแล้วด้วยโอ้โห
ฟรีด้วย ประทับใจเลย
ครับผม
ในการใช้บริการของรถไฟไทยเนาะ
ครับก็ดีครับเกี่ยวกับการรณรงค์เรื่องสุราอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ชอบครับเพราะว่ามันไม่เกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นนะ เพราะว่าพวกดื่มสุรานี่มักจะก่อเหตุบ่อยครั้ง พูดจาก็ไม่ค่อยดี ฮะขอบคุณครับ
ปูนร้องตะโกนดีดไปไม่เคยสนุกอย่างนี้ ฉันขอต่ออีกสักที